เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วลูกกุ้งสี่คูณร้อยงานขอบคุณลูกค้า จากดีเจวุฒิสุดแสดงบ้านไร่ถามไร่บ้านไร่ทามการเกษตร บ้านไร่ทามตำบลนาอาน อำเภอเมืองจังหวัดเลยพี่น้องคุณอาของแจกของแถมนะ ซื้อของมานี้ลดราคาแล้วก็แจกเยอะแยะมากมายครับผม กินฟรีเที่ยวฟรีฟ้ามาเด้อกำลังโซบงกำลังโซบง จากการลูกค้าเบินวันเบินวันพี่น้องพอมื้อนี้สินค้าราคาถูกคุณนะ คุณนะคุณนะ อันนี้มุมมียังบะสินค้าจากบริษัทยังเพราะมาจากหลายบริษัทด้วยกันพี่น้องเอ๋ย ถึงยาฆ่าหญ้ายาฆ่าเพี้ยฆ่านอนเมล็ดพันธุ์พืช อะไรทำไมหลายอันหลายอย่างครับผม มุมนี้ มุมนี้รอสินค้าพี่น้องรอสินค้าขึ้นรถคุณนะ แต่ละมุมละบุญวันบุญวันอยู่ มุมนี้เอาปุ๋ยครับมุมนี้ขึ้นปุ๋ย จ่ายเงินครับมุมนี้จ่ายเงินป๊าดแต่ละมุมนะลูกค้าไล่จังเด้อ ร้านไร่ทามการเกษตรบ้านไร่ทามสินค้าราคาถูกมื้อนี้ลดแลกแจกแถมแล้วก็แล้วก็ลุ้นรางวัลนำ ซื้อเบิร์ดไล่ไปได้ละแม่ เบิร์ดไล่ไปได้ละ
บ่ทันได้เบิดเทียบ่ทันได้จ่าย
ว่าในเบิร์ดเพียคิดคิดเงินก่อน เออลองคิดราคา <laughs> อันนี้จ่ายหรือยัง เบิร์ดจักแสน มาเอาทอง เออมาเอาทอง
ไอ้อึ่งแจ๊กก็ได้
<laughs> ลุ้นทองไอติมพี่น้อง เซบอเซบอเซบอไอติมนะ <laughs> จ้าเซบอจ้า <laughs> มาแต่บ้านได้ในหัว มา บ้านในม่วงบ้านห้วยม่วงโอ้ห้วยม่วงนาดีดำพี่น้อง ไอติมครับผมนี่แจกไอติม แจกไอติมเบิ่งผู้สาวตักไอติมก่อน เป็นผู้ใดนี่นะโอ้ยบ่เห็นนะจักเหียเป็นสาวปานนั้นแล้วเด้อ ลูกดีเจรุดพี่น้องโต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 บ่เห็นโดนเตอเป็นสาวแล้ว <laughs> อยากอายผู้สาวน้อยอยากอาย โอ้ขายดิบขายดีพี่น้องมื้อนี้ขายดิบขายดี มึงมาลำไปบ่บ่มาลำถึงเชิงเวทีบ่ ปาโตปาโตนักบ่นักบ่โอ้แน่นอนจากพี่น้องผู้นักเพื่อนวันเพื่อนวัน สุบเจ้าเห็นบ่พี่น้อง
อ่า โอ้ยข่อยสะออนแกงปลาโปกให้เพิ่นเป็นตะมวนให้
สุบเจ้าเห็นรถนอนบ่พูนะ
เออเป็นตะมวน
เฮ้ยเบิ่งพูนะ
เอาติดต่อกับมาน้ำเขาตินี่ไหมติดต่อนี่ไหม
โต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 
เออติดต่อเข้ามา
โอ้ยเราคือเห็นรถเราดีให้มาเป็นรถนอนพี่น้องเป็นรถบ้านโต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 มาซื้อปุ๋ยอยู่ร้านดีเจวุฒมาแต่บ้านได้ในห้องมาแต่บ้านไหน
เอาเหรอ อยู่ห้วยม่วง
มาแต่ห้วยม่วง
มาหาคูปองขยี้ออกจากกันนะติดกันกับมี
ป้าเจ้าเฮ็ดเองที่นี่นะ เอ เอ
เฮ็ดบ่ได้เบิดดอก
อโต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 เฮ็ดเป็นบานอย่างดีพี่น้อง
ยาก
แอปอัดนี้ขอเรียน
ไปนอนกรีดยาง
ฮะ
เชิญพี่ๆน้องๆทุกบริษัท
ไปนอนกรีดยาง
เห็นยังเกาะ
เลยนะครับ
ไปนอนกรีดยาง
คนละห้ารางวัลมามอบโชคให้กับพี่น้อง
โอ้ไปนอนกรีดยาง รถนอนพี่น้องรถนอน
นะครับ เริ่มจากวี
คุณนะ
ไอ วี
<laughs> ความคิดคน
วีไอวีเลยครับเรียนเชิญวีไอ
ความคิดคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
วีจับรางวัลมอบโชค
คุณนะ
สัตว์เต่าแดง
อ่า
มาเอาปุ๋ยพี่น้องมาเอาปุ๋ยอยู่ร้านดีเจบุตร
บริษัท ซิดนีย์
ทุนนะ
นะครับ ทุกบริษัทเลยครับคนละห้าละห้ารางวัลครับผม
มาแต่ห้วยม่วง ไปนอนคิดอย่างความคิดดีป่ะพี่น้อง พี่ละคนอีสานบ้านเฮา
จับแล้วก็แปะเจ้าหน้าที่เตรียมแม็กมาเย็บไว้ให้ด้วยนะครับ
อยู่กินแบบง่ายๆพนักงานกับแบกปุ๋ยขึ้นรถให้เรา
ลำดับแรกเรียนเชิญผู้จัดการของ วี ไอ วี ผู้จัดการใหม่จับมอบรางวัลเป็นกระติกน้ำเคลื่อนที่ห้า
โอ้มาซื้อปุ๋ยหลายเติบกว่านี้นะ
เอามาพอเลย
รางวัล